psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ พบกันค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มตรง และช่วงเวลา แปดโมงเช้านะคะ ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียม ทีวีดาวเทียมนะคะ รวมถึงสินค้าของ psi ค่ะ และพิเศษบางเทปก็จะมีแง่คิดนะคะ มุมมองดีๆ เกี่ยวกับการทำธุรกิจมาบอกเล่าให้ทราบด้วยนะคะสำหรับเทปนี้ค่ะ พี่เล็กมีข้อมูลมาฝากเกี่ยวกับการนำเสนองานระบบอย่างไรไม่ให้ขาดทุนนะคะ
งานระบบเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนกลัวเนาะก็คือเพื่อนช่างโดยเฉพาะที่ไม่เคยทำก็คือพอเริ่มจับปั๊บเนี่ยก็จะรู้สึกว่างานมันเป็นงานยักษ์งานใหญ่จริงๆแล้วงานระบบเนี่ยปัจจุบันมันคล้ายๆกับงานบ้านแล้ว
ค่ะ ใช่ อือฮึ
มันไม่ได้ยากเย็นเหมือนสมัยก่อนที่จะต้องมาประกอบเองนะครับเพราะว่ามันเป็นชุดสำเร็จรูปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในเรื่องการนำเสนอเนี่ยหลายๆครั้งที่ผมมานำเสนอว่าเราควรจะนำชุดนี้ไปให้เขาดูก่อนแต่หลายคนก็บอกว่าเออก็ไม่อยากจะลงทุนเพื่อที่จะให้เขาดูหรือว่าอาจจะไปดูหน้างานก่อนว่าเขาขาดอะไรบ้างแล้วค่อยวิ่งไปอีกรอบเพื่อที่จะไปเอาชุดไปลงเลยอย่างนี้ก็ก็ก็แล้วแต่ว่ามุมมองไหนถ้าเป็นร้านที่มีทุนทรัพย์หน่อย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ อืมๆ ค่ะ
ผมก็แนะนำว่ายกตัวชุดงานระบบซึ่งตัวไม่ใหญ่ละตัวเล็กนิดเดียว่นะครับเอาไปเสียบแล้วก็เทสให้เขาดูก่อน
ใช อือฮึ
เพื่อที่จะลองว่ามันใช้งานได้จริงไหม
ค่ะ
มันภาพเป็นยังไงบ้างเพราะว่า
อือฮึ
ทุกตึกตอนนี้ผมเชื่อว่าเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีจานดาวเทียมอยู่
อ๋อ แล้วก็วางระบบสายอะไรไว้เรียบร้อยแล้วแหละอืม
เพียงแต่ว่า ใช่แล้วก็ขาดแต่ว่าตัวชุดงานระบบหรือว่า เอช เอ็น เนี่ยจะเป็นแบบไหนแค่นั้นเองอาจจะเป็นชุดเก่ารุ่นนานแล้วแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวหน้าจานก็ยังใช้งานได้อยู่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันใช้ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ
หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเข้าไปเพื่อ service อันนี้ก็จะเป็นงานที่รับในเรื่องของการที่จะซ่อมแซมชุดเก่า
ค่ะ
ก็ทำได้เช่นกันแต่ว่าในเรื่องการนำเสนอทั้งสองแบบเนี่ย
อือฮึ
มันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยก็คือในเรื่องของการที่เราจะต้องเขาเรียกว่าลงทุนในการที่จะไปปรับปรุงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เราจะต้องคำนวณให้ดีๆเพราะว่าถ้าคำนวณผิดเนี่ยขาดทุนเลย
ค่ะ ใช่
หลายคนก็กลัวเรื่องนี้แล้วก็มาสัมมนาแล้วก็ผมก็ได้ได้ให้มุมมองเรื่องนี้ไปบางส่วนแล้วนะครับแต่วันนี้จะมาขยายความในเรื่องของว่าเราเราเป็นคนไทยเราต้องกล้าเรียกเงิน
อืม ค่ะ อืม อะ เหรอ <chuckles> อย่างงั้นเลยเหรอคะพี่เล็ก
อ่าใช่เพราะว่า ใช่เพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเราเราจะติดเรื่องของความเกรงใจ หลายคนที่ไป
อ๋อ
รับงานระบบแล้วไม่ได้เงินเพราะเกรงใจ
อ้าว เราทำงานระบบให้เขาแล้วต้องเกรงใจเขามากขนาดนั้นเหรอ
เพราะว่า เพราะทำไปก่อนไงแล้วก็มองว่ายังไม่ทันได้ลงอะไรก็ยังไม่คิดเขาละกันเดี๋ยวลงให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเก็บเงินทีเดียว
เอ้า อ๋อ
อันนี้คิดผิดนะครับไม่ได้เลย
อันนี้แปลว่าเป็นการวางแผนที่ผิดนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานี่ขออนุญาตถามแทนคุณเพื่อนช่างละกัน
ใช่ใช่ ครับครับ
ถ้าเราจะรับงานระบบตอนนี้
ครับ
นะคะเราควรพิจารณาจากอะไรบ้าง
อันแรกก็คือเราต้องไปดูเรื่องของชุดเดิม
อืม
อ่าชุดเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอ่าสามารถที่จะปรับปรุงถ้าปรับปรุงได้ถ้ามันไม่นานเกินไป
ค่ะ อือฮึ
ครั้งที่ผ่านมาที่ผมเคยมาบอกว่ารุ่นนี้มันทำ โอ ที เอ ได้รุ่นนี้ทำ โอ ที เอ ไม่ได้จำได้ใช่ไหม
ค่ะอือฮึ
ถ้ารุ่นที่ทำ โอ ที เอ ได้ท่านสามารถใช้ชุดเก่าเขานั่นแหละได้เช่นกันก็คือไปปรับปรุงอันนี้เราก็เราก็ลงแค่ค่าแรงค่าค่าวิชาหรืออะไรต่างๆที่เราจะไปทำอันนี้เราก็คำนวณได้คร่าวๆ
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปลงใหม่เลยเนี่ย เราจะต้องอคำนวณถึงวิธีการซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงรายละเอียด
อืม
ว่าเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างหลายๆอย่างนะครับ
อ๋อต้องดูลักษณะงานของแต่ละที่ก่อนว่าเป็นแบบไหนแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยคุณค่อยมาวางแผนอีกทีนึง
ใช่ใช่ ถูกต้อง ใช่ใช่
แต่ก็ขอให้เพื่อนช่างเข้าใจนะคะว่าในงานระบบทุกๆงานเนี่ยเป็นการบริการระยะยาว
ใช่ใช่
ที่แตกต่างจากงานบ้าน
ถูกต้องครับ
นะคะงานบ้านเนี่ยติดตั้งนะคะแล้วก็จบ
ถูกต้อง
นานๆทีก็อาจจะได้เข้าไปบริการนะคะหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะดูแลตัวเองได้แต่งานระบบส่วนใหญ่คุณเพื่อนช่างจะต้องเป็นคนที่เข้าไปบริการเขา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง
และคุณต้องบริการเขาตลอดตลอด
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าเออติดมาและอยู่ในประกันหนึ่งปีนะคะก็ดูแลภายในหนึ่งปีพอหลังจากนั้นก็จบกันอย่างนี้ไม่ใช่อืม
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะต้องคำนึงถึงวิธีการคือเนื่องจากเราติดจากงานบ้านมา
ค่ะ
พอมาติดงานระบบเราก็คิดเหมือนค่าแรงทีเดียวแล้วจบ
อืม
ทีนี้เนี่ยบางครั้งเราต้อง เพิ่มเรื่องของค่า service
ใช
เข้าไปซึ่งมูลค่าตรงนี้แหละมันจะสูงกว่างานบ้าน
่ ค่ะ
ทำให้คนที่ติดตั้งงานระบบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ติดแล้วได้เงินเยอะ
อืม
แล้วก็มีมีลูกค้าต่อเนื่อง
ค่ะ
เพราะว่าตึกหนึ่งตึกเนี่ยเจ้าของจะมีอีกหลายตึกที่เป็นเจ้าของเดียวกัน
ใช่ ใช่
นะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะปลูกหรือสร้างเนี่ยในบริเวณเดียวกันเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งมีหลายๆตึกเนี่ยเราได้หนึ่งตึกนะครับจะบอกต่อบอกต่อบอกต่อแล้วเราจะผูกขาดเลยครับถ้าเราบริการดี
อืม ใช่ ใช่ถูกต้องใช
แต่กลับ่กันนะครับถ้าเราบริการแบบไม่ดีนะ
โอ้นี่ก็บอกต่อเหมือนกัน <laughs> เออ
ก็ครั้งเดียวเลย <laughs> บอกต่อว่าอย่าไปติดอ่า
บอกต่อว่าอย่าไปติดเลยนะกับช่างคนนี้
ใช่ ใช่ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะไปนำเสนอเนี่ย
อืม
ถ้าเราจะสู้คนเก่าให้ได้
ค่ะ
คือในตึกหนึ่งเนี่ยจะมีเจ้าเดิมเจ้าถิ่นก็คือคนที่ดูแลเขาอยู่แน่นอน
อือฮึ ตั้งแต่แรกแล้ว
ตั้งแต่แรก
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขาทิ้งงานไปแล้วอันนี้ท่านเข้าไปไม่ใช่ปัญหาแต่กลับกันถ้าเกิดว่ามีคนดูแลดีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ท่านต้องดีกว่าทำยังไงอ่าซึ่งวันนี้แหละก็คือเรามาดูวิธีการนะครับเราจะต้องเหนือกว่าแน่นอนที่
อืม ค่ะนี่อ่ะ
ถ้าเราไม่เหนือกว่าเราก็สู้ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อันแรกคือเราจะต้องมาดูว่าในเรื่องของการนำเสนอเนี่ย ถ้าเรามีชุดถ้ามีชุดเก่าอยู่แล้ว
อืม
แล้วบังเอิญว่าเป็นชุดที่นานมากๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะต้องบอกว่าให้เขาเปลี่ยนเนี่ยแน่นอนเขาคงจะว่าเราว่าจะเอาแต่ของใหม่ลง
เดี๋ยวอันนี้ใช้ได้หรือไม่ใช้ไม่ได้อะชุดเก่านั้นอะ
แน่นอน คือชุดเก่าเนี่ยนั่นแหละเรายังไม่รู้ไงว่าใช้ได้ใช้ไม่ได้คือแต่ถ้าใช้ได้เขาคงไม่เรียกเราไปซ่อม
อ้าว อืม โอ้โอเคอ่า
<laughs> ใช่ไหม
สมมติฐานคือใช้ไม่ได้นะคะ
<laughs> มันมีปัญหาแหละแน่นอนทีนี้เนี่ยพอมีปัญหาเนี่ยเราจะบอกแต่เปลี่ยนอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่มีเหตุไม่มีผลคงไม่ได้เราก็จะต้องบอกเขาว่าในเรื่องของวิธีการที่จะไปเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนด้วยสาเหตุอะไรบ้าง
อืมอืม โอ้โหนี่ชุดเก่าเนี่ยแน่นอนเลยว่าเจ้าของกิจการนั้นนะคะซื้อมาในช่วงที่ราคาแพงมาก
อ่า ใช่
ลงลงชุดนี้เนี่ยอาจจะหลายแสนนะคะก็ผูกพันภายในจิตใจลึกๆ
ใช่ใช่ ผูกพันโอ้โห
พอเสร็จคุณเพื่อนช่างมาบอกว่าเนี่ยต้องเปลี่ยนเลยโดยที่ไม่มีเหตุผลอันใดนี่โอ้โหคุณผู้ประกอบการต้องคิดหนักนะอืม
อ่า ใช่ใช่ ใช่ไม่ได้ก็เราก็ต้องเปรียบเทียบว่าเทคโนโลยีสมัยก่อน
ค่ะ
เหมือนกับว่าเราเราใช้โทรศัพท์โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ถ้าเปลี่ยนเนี่ยเขาด่าคนผลิตไหมเขาไม่ด่านะโทรศัพท์เนี่ยแต่ว่าสมาร์ทโฟน
ค่ะ เออเออเออ ค่ะ
น้องนิกเคยไปด่าไหมว่าทำไมต้องเปลี่ยน
ไม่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 
<laughs> เรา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 อยากจะเปลี่ยนเองใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะเทคโนโลยีเปลี่ยน
ค่ะ ใช่ฟังก์ชันการใช้งานอะไรต่าง
อันแรกเลย อ่าโดยเทคโนโลยีเราก็ต้องมาศึกษาอีกนะว่าไอ้เทคโนโลยีของงานระบบมันเปลี่ยนเพราะอะไร
ๆใช่ ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมี โอ ที เอ เข้ามา
อืม
มันสามารถที่จะจูนได้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปยุ่งกับช่างไม่ต้องเรียกช่างกันบ่อยๆ
อืม
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ว่าจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าเทคโนโลยีปรับเปลี่ยนไปเลย
ค่ะ
อ่าอันแรกนะครับที่จะต้องบอกเขาสมมุติว่ารุ่นที่เขามีอยู่เป็นรุ่นแบบดึกดำบรรพ์มากๆอ่าจะต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับอ่าอันแรก
อืม อืม อ๋อเรื่องของข้อมูลงานระบบชุดใหม่
ครับ
ที่คุณจะเอาเข้าไปแทนที่นั่นแหละคุณบอกสรรพคุณไปเลยข้อแตกต่างจากชุดเก่าที่เขามีและมันเสียอยู่ตอนนี้นะคะกับสิ่งใหม่ที่เขาจะได้รับจากเครื่องชุดงานระบบชุดใหม่เนี่ยเป็นยังไงให้เขาเห็นภาพที่ชัดเจนมากที่สุด
ครับ อืม ใช่ ครับ ใช่ ใช่อันที่สองก็คือการดูแลรักษาแน่นอนครับเขาห่วงแน่นอนเพราะว่ามันมีปัญหาแล้วเนี่ยไม่มีคนมาดูแลรักษา
อืม ใช่เขาเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายมาก่อนไง
อ่า ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เขาเห็นว่าเออลูกตัวนี้มันดูแลรักษาง่ายเพราะตัวไม่ใหญ่แล้ว
ใช
สม่มุติว่าเราเทียบกับเครื่องบ้านสมัยก่อนเครื่องบ้านเครื่องคือเครื่องตามบ้านมันถือไปที่ศูนย์ได้ใช่ป่ะ
ค่ะ
แต่งานระบบสมัยก่อนเนี่ยยกไปที่ศูนย์ไม่ได้
แหลกเบลอ
แหลกใหญ่มาก ยี่สิบสามสิบ กิโลเนี่ย
ค่ะ
ยกกันขึ้นกระบะอย่างเดียวไม่สามารถเข้ารถเก๋งได้แต่ปัจจุบันเนี่ยบอกว่าเทคโนโลยีใหม่มันเล็กลงกระทัดรัด
อืม ค่ะอืม
ยกใส่กระบะเอ้ยไม่ใช่ยกใส่รถเก๋งได้
<laughs> จ้ะ
ไม่ต้องกระบะคือยกได้สบายๆทีนี้ service ก็ง่ายเพราะว่าไปแค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาได้เลย
ค่ะ อืมอืม
อันนี้คือการดูแลรักษาง่ายค่าใช้จ่ายระยะยาวสำคัญมากเลยเพราะว่าตัวชุดงานระบบปัจจุบันนะครับก็คือสามารถที่จะถอดเป็นแผงได้เปลี่ยนเฉพาะสล็อตได้ซึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ง่ายกว่าแล้วถูกกว่าแน่นอนนี่คือการที่เราจะต้องไปบอกเขาว่าทำไมเขาถึงต้องเปลี่ยนชุดนั้น
ค่ะ อืม
อ่านะครับนี่คือเหตุหรือผลสมมุติว่าเขาบอกว่าอ้าวแค่นี้ยังไม่พอ
อืม ๆ แค่นี้ยังไม่พอ
<laughs> ยังไม่พอ
อา ยังตัดสินใจไม่ได้น่ะอืม
ยังตัดสินใจ ราคาถูกลงเดี๋ยวนี้อ่าคุณสามารถที่จะ
อ๋อ
turn ชุดเก่าก็ได้ในชุดแรกสมมติว่าเราจะเอาลูกค้าระยะยาวใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าช่วงแนะนำเราอาจจะดูให้เขาเป็นพิเศษก่อนในกรณีอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเขามีชุดตึกอื่นอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวชุดหลังเนี่ยเราจะได้กำไรมากขึ้น
อ๋อ
อ่าเราก็อาจจะต้องให้เขาก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่ให้เขาก่อนเลยเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงป่ะเพราะว่าเขาจะเปิดใจเขาเลยไปถึง
ใช่ ใช่ อืม
อ้าวคิดราคา <laughs> ทีเดียวนี่ตูม
<laughs> บาง ใช่ บางทีเราตั้งธงไปแล้วไงว่า
เรียบร้อย อ่าใช่
เออเราให้ข้อมูลเขาไปแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะคุณต้องตัดสินใจแน่นอนเลือกเราแน่นอนนะ
ใช่ใช่ เออเออเออ
ชุดใหม่นี่แหละดีที่สุดสำหรับคุณ <chuckles> แต่พอสุดท้ายถ้าเขาไม่เอาอย่างเงี้ยเออ
เป็นยังไงไม่เอา <laughs> คงไม่ได้เออ ใช่ใช่
เราก็ต้องมีการยืดหยุ่นบ้างอืมไม่ใช่จะแบบว่า
ถูกต้องถูกต้อง
เฮ้ย มันต้องได้อย่างนี้เท่านั้นนะคะแล้วอาคารต่อไปฉันก็ต้องได้แบบนี้แบบโน้นแบบนั้นเนี้ย
ใช่ใช่ ใช
มัน่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะคะ เราต้องมีการให้
ถูกต้อง ครับ
นะคะในบางส่วนที่เราสามารถให้ได้นะคะ
ใช่
และที่สำคัญเนี่ย อย่าให้ตัวเองขาดทุนเท่านั้นพอ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ในส่วนของการเสนอราคา
อืม ค่ะ
อันนี้แหละก็คือเราจะต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะน้องนิก
อือฮึ
หนึ่งก็คือชุดหัวจ่าย
ค่ะ เอช เอ็น
อ่ากับอีกชุดหนึ่งคือชุดระบบภายใน
อืม
ก็คือชุดหัวจ่ายเนี่ยมันจะมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะว่าเราเราไปติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะตรงนั้นน่ะจะจบ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มันจะไม่จบตรงภายในนี่แหละที่จะต้องแยกออกมา
อืม การเดินสาย
ถูกต้องเราจะต้องแยกตรงนี้ออกมาเป็นสองส่วนเพราะว่าถ้าเราเอามารวมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะแพงเกินไป
อืม ค่ะ อ้อ
อ่าแพงเกินไปเรานำเสนอปั๊บเรารวมค่าเช็คค่าจูนค่าระบบอะไรต่างๆเข้าไปทั้งหมดเนี่ย ลูกค้าจะไม่ค่อยเปลี่ยน
อ้าว แต่ลูก
เพราะมันจะแพง
แต่ เออ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่เขาก็จะขอราคาสุทธิเบ็ดเสร็จอะช่างเท่าไร
มากๆ อ่าเราต้องบอกเขาก่อนไงเราต้องอธิบายเขาเป็นสองส่วนเพื่อให้เขาตัดสินใจสมมุติว่าเราไปดูหน้างานเขาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาภายใน
อืม อ๋อ อ๋อ
เขามีปัญหาเฉพาะชุดหัวจ่าย
โอเค
เราก็คิดแค่ส่วนนั้นเนี่ยเขาจะได้ save เรื่องของราคาเราช่วยเขาด้วยส่วนหนึ่งไม่ให้เขาจ่ายแบบเหมาเหมาเข่งไม่งั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมาเสนอเป็นแสนอีกแล้วตายแน่ๆเล่ยฉะนั้นพอเป็นหัวจ่ายเนี่ยมันก็จะไม่ได้แพงมาก
อื มๆ ๆ เออๆเยอะเออ <chuckles> ใชๆ อ๋อ
อ่าต้องคิดแยกออกมาอย่างนี้ก่อน
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยในสิ่งสำคัญก็คือคุณเพื่อนช่างจะต้องดูก่อน
ครับ
นะคะ พื้นที่ตรงนั้นอาคารตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ต้องมาแยกนะคะ จัดสรรในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ใช่
เพราะว่าถ้ามันแพงมากเกินไปคุณลูกค้าก็ยากที่จะตัดสินใจเลือกใช้บริการเรานะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะมีอีกหลายๆตัวอย่างละกันนะคะ แล้วก็เป็นรูปแบบของการนำเสนอที่คุณเพื่อนช่างสามารถเอาไปปรับใช้ได้ พักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ